สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Wat Modern Bike กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่างวัดนะครับ ก็ที่ร้าน Wat Modern Bike นะครับ อันนี้เราพามาดูเจ้า GSX 750 นะครับ S นะครับที่กำลังจะแปลงเป็น GSX R ตัวนี้จะเป็นโฉมตัว 600 นะครับ จะเป็นโฉม 600 นะครับ ไฟก็จะเป็นโปรเทคเจอร์นะครับ แล้วก็มีไฟสูงสองข้างนะครับ หน้าก็จะเป็นแบบนี้ฮะนกเหยี่ยวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะผมก็ขึ้นแบบไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ฮะดูกันให้เห็นเลยครับ ขึ้นแบบมาแล้วนะครับ ตัดแต่งเสร็จเรียบร้อย อันนี้คันนี้คือ ไม่ทำท้ายนะครับคันนี้คือทำช่วงหน้าอย่างเดียวนะครับ สนนราคาอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ ช่วงหน้าอย่างเดียว แล้วก็มีอาจจะมีบวกนิดหน่อยพวกค่าสายโครงสายคาร์ดอะไรนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าบางอันมันจะติด ชุดโครงหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงหน้านะครับ นี่ฮะ ก็เลี้ยวได้ตามปกติครับไฟ นะครับ ไฟ นะฮะ บางคนถามว่าจะติดไหมนู่นนี่นั่นไหมครับ ดูครับนี่ฮะ ไม่ติดนะครับ ผมทำไม่ติดนะครับ จุดยึดเป็นยังไงผมไม่บอกนะครับ ใครอยากรู้ใครอยากทำก็มาทำเลยนะครับ ไม่ได้ห่วงนะครับ แค่ไม่ มันก็คือมันเป็นวิชาทำมาหากินนะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะฮะ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจจะแปลงเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ หรือจะแปลงเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ราคาก็จะถูกลงมาหน่อย ก็แล้วแต่นะครับ ใครชอบนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ นี่ทรงก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ เดี๋ยวก็จะเป็นสปอร์ตแล้วนะครับ ปิ๊บปิ๊บปึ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 ๊บนะฮะ ฝากร้านด้วยนะครับ กับ Wat Modern Bike นะครับ